ຫຼັງຈາກທີ່ພວກເຮົາເລາະຫຼິ້ນອິນຊອນໄຊນາທາວແລ້ວແລ້ວເນາະ ພວກເຮົາໝູ່ເຮົາກະຂີ່ລົດมาส่ง ອ່າ ຢູ່ໂຊເນາະ ຕອນນີ້ແມ່ນໂຮງແຮມທີ່ເຮົາພັກ ຊື່ໂรงแรมว่า ยี่สิบสี่ Guesthouse Seoul City Hall เนาะ อยู่แถว City Hall อยู่ข้างพระราชวังเลย อ่า ตัวนี้โรงแรมที่พวก อ่า ขี่รถมาจากอินซอนไชน่า อินซอนหั้นกะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งพู้นเดะ บักไกลไกลเลย อ่า บัดอันนี้พวกเราก็มาฮอดประมาณเวลาสามโมงครึ่งเนาะ ตอนบ่าย ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปเช็กอินที่โรงแรม โรงแรมนี่จะอยู่ที่ชั้นสามเนาะ ชั้นลุ่มจะเป็นร้านอาหาร อันนี้ก็พอดีมาถูกช่วงที่เขาเจ้าปรับปรุงลิฟต์หั้นนะ ก็เลยบ่มีลิฟต์ขี่ ก็เลยต้องได้ย่างขึ้นขั้นไดเอาเนาะ แล้วก็ห้องก็จะเป็นห้องที่งามแล้วก็น่ารักเดะ โรงแรมนี้เท่าที่พวกเราเบิ่งก็ถูกสุดแล้วหั้นนะ ในย่านในเมืองสุดที่สุดนี้นี่นะ บ่อนอื่นก็แพงหมด พวกเราเช่า อ่า โรงแรมนี้เนาะ หกคืน หกคืน อ่า ถูกอยู่สองร้อยสิบสี่ดอลลาร์เนาะ ดอลลาร์ ยู เอส แล้วก็เป็นเตียงสองชั้นเนาะ ก็นอนได้อยู่ ห้องก็แคบแคบหน่อยหนึ่งหั้นนะ แต่ว่ามันก็ประหยัดงบดีเนาะ พวกเราก็เลยเลือกบ่อนนี้ ก็มีโทรทัศน์ มีตู้เย็น มีน้ำอุ่น มี อ่า ไดร์เป่าผมเนาะ มีครบทุกอย่างเลยเดะ Wi-Fi ก็ฟรีอีกเนาะ ก็สะดวกดี คันแม่นไผอยากจองก็ลองเบิ่งอยู่ที่ ทริป ดอท คอม เด้อ ชื่อโรงแรมนี้เลย